สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันนี้น้องลิลลี่หลับแล้วค่ะ เหลือพี่ลียาค่ะ พี่ลียากินนมอยู่ข้างแม่กาวนะคะ มาค่ะทำไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ วันนี้เอาขวดน้ำเป็นดัมเบลนะคะ ไปค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ตามจังหวะของตัวเองนะคะแม่กาวก็ค่อยๆทำไปค่ะ ไปค่ะ ท่าละ5 ครั้งค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะแม่กาวค่อยๆทำเหมือนกันค่ะ ท่าละ15นะคะ ตามจังหวะของตัวเองค่ะ วันละนิดมาละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นไขมันขยับไขมันเพื่อสุขภาพของเรานะคะ แม่กาวค่อยๆทำไปค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกควบคู่กันไปค่ะ วันละนิดวันละหน่อยเอาค่ะ แม่กาวทำท่าละ15นะคะทำวนไป วันนี้ น้องลิลลี่นอนเร็วค่ะวันนี้ ตื่นเร็วนอนเร็วจ้ะ แม่กาวก็ มาชวนเพื่อนๆทำ ไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพของเรานะคะเนาะ แม่ลูกอ่อน เลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ วางลงก่อนค่ะ ข้างละ15นะคะ มีขวดน้ำก็เบิร์นได้นะคะตึงอยู่นะคะเนาะสองขาเลยนะคะเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ